อายุไม่ใช่ปัญหาจริงๆ สำหรับนักแสดงดาวค้างฟ้าและผู้จัดมากฝีมืออย่างนกจริยา แอนโฟเน และล่าสุดพี่นกก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก แทบจะทำให้โลกอินสตาแกรมแตกเลยทีเดียวเมื่อโพสต์ภาพใส่ชุดว่ายน้ำสีสดใสนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำ อวดทรวดทรงสุดเซี๊ยะในวัย 56 กะรัตพร้อมเขียนแคปชั่นว่า สุขใจแบบเรา มีพุงบ้างอ้วนบ้าง ก็คือเรารักตัวเอง นอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพของตัวเองในอดีตที่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดัง พร้อมระบุข้อความว่างานไม่ใหญ่แน่นะมิ แม่จะได้แต่งเบาๆ ขออภัยที่ช่วงนี้ลงแต่ชุดว่ายน้ำ พอดีอยู่ทะเลจ้า งานนี้ทำเอาพี่ๆน้องๆทั้งในและนอกวงการ รวมถึงแฟนคลับ แฟนละครแห่คอมเมนต์ชมความเป๊ะปังสนั่นไอจี อาทิ นางเอกสาวเดียน่า ฟรีโปบอกว่า แม่ไม่อ่อนโยนนเลยค่ะ กวางกมลชนก บอกว่าคนอื่นชิดซ้ายหมดกับพี่นก ด้านดุ๊กภานุเดชบอกว่า ปังปังปังคะบะพี่นก ธัญญา ธัญญาเรศบอกว่าแซบพร้อมอีโมจิไฟลุก บอกเลยว่าสวยไม่ส่าง เป๊ะปังสุดๆ